สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำตัวชิ้นส่วนของคอจักรยานนะครับ โดยก็จะสร้างอันนี้ไว้แล้ว เพราะว่าเคยทำมาแล้วง่ายๆนะครับ เป็น diameter สี่สิบ แล้วก็ extrude ด้วยความสูง ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเริ่มต่อเลย จากตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะใส่ sketch ที่ตรงนี้ก่อน ใช้ center line ในตัวช่วยนะครับ เพราะว่าจะสร้าง plane ขึ้นมา ทำตัวตัวยึดคอมันนะครับ ออกก่อน แล้วก็จะใช้นี่นะครับ กดที่ geometry reference แล้วก็เลือก plane นะครับนะครับ แล้วก็ second reference ก็เลือกที่ตรงนี้ ก็จะได้เส้นนี้ ได้ plane มานะครับ ตกลง โอเค แล้วก็ ให้มองแบบใช้การตัด section มองเข้าไปนะครับ ก็จะตัดออกแบบนี้ แล้วผมก็จะ sketch ตัวข้อยึดมันเอาไว้ก่อนนะครับ โดยที่ใช้ plane นี้ เริ่มด้วยการใช้เส้นก่อน แบบนี้นะครับ ลากไป แล้วก็กด A ก็จะสลับมาเป็น arc อย่างนี้นะครับ เป็นส่วนโค้ง แล้วก็กด A ก็จะกลับมาเป็นเส้นเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ แล้วกด A ก็สลับไปมาได้อย่างนี้ ครับ ก็จะได้ตัวนี้มา ทีนี้ก็มาปรับให้ตรงนี้ส่วนล่างกับตรงนี้เป็น coincident กันนะครับ แล้วก็ศูนย์กลางของอันนี้ให้เข้าไปสู่แนวกลางนี่ครับ ชิ้นนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ปรับขนาดครับ ให้สองอันนี้ห่างกัน สิบห้า ส่วนนี้รัศมี สิบห้า แล้วส่วนนี้รัศมี สิบแปด นะครับ แล้วก็จะกำหนดให้เส้นสองเส้นนี้นะครับ เอียงทำมุมต่อกัน ก็จะเกิดปัญหาครับ ให้กดที่ Leave Dimension Driving ไว้ แล้วก็ตัวนี้มันจะ Over Define นะครับ กดไป ก็ดู มันก็จะมีให้เลือกเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ อันนี้ก็จะให้แก้ปัญหาเอาอันนี้ออกครับ แล้วก็อันนี้ก็จะกำหนดขนาดได้แล้วนะครับ ต้องการ ยี่สิบสอง ก็จะได้แล้ว โอเค ทีนี้ก็จะออกออกจากโหมด Sketch แล้วครับ หลังจากนั้นก็มาที่ plane ด้านขวา ก็จะ sketch มันนะครับ โดยจะทำตัวนี้จะทำตัวเป็นข้อยึดละ โดยให้ขนาดอันนี้ สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ สามสิบห้า นะครับ โอเค แล้วก็ให้มันห่างกันตรงนี้ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ ด้านนี้ ห้าสิบห้า นะครับ เสร็จแล้วผมต้องการให้มันเปิดปากตรงนี้นะครับ ก็ทำการสี่เหลี่ยมขึ้นมา ขนาดความกว้าง สิบ นะครับ ก็จะใช้ trim entity นะครับ เลือกที่ power trim แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้ ลากตัดผ่านก็จะตัดออกไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้มา เรียบร้อย ก็ทำการ extrude เลยนะครับ โดยให้เลือกที่ตรงนี้เป็น mid plane แล้วก็ขยายออกไปสองด้าน สี่สิบ นี่ครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ก็จะทำการเชื่อมสอง สอง สองตัวนี้ด้วยกันไว้นะครับ ผมจะทำการ sketch right plane ก่อน ทำใช้ center line ช่วยนะครับ ก็ใช้ center line จากจุดศูนย์กลางอันนี้ ไปที่เส้น เส้นกลางของทรงกระบอกนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ center line ของจุดนี้ เพราะว่าผมจะทำการ Smart Dimension ตรงนี้นะครับ ทำมุมกัน สิบ องศา อ่ะ เสร็จแล้ว ออก จากนั้นนะครับ ที่ ที่ผมสเก็ตไว้ อันนี้ อันนี้นะครับ ผมก็จะทำการ extrude มัน เห็นไหมครับ โดยที่จะเลือกที่ up to body แล้วก็อันนี้ direction เลือก center line ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เลือก part นี้ แล้วก็ทำ draft เจ็ด องศานะครับ ก็จะได้แบบนี้ เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทำการเพิ่มรายละเอียดเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ เช่นตรงนี้ ก็จะใช้ มันจะมีรู มันจะมีการทำสล็อตเอาไว้ตรงนี้นะครับ เลือกให้ตรงนี้ diameter สิบสอง แล้วก็ต้องการตัดขอบตรงนี้ออกนะครับ ผมก็ใช้เส้นตรงวาดไปนะครับ แล้วก็ใช้ trim entity เหมือนเดิม ตัดออกฟุบเรียบร้อย ก็จะได้เส้นมานะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการ copy อันนี้นะครับ กด control C นะครับ แล้วก็หมุนมิวนะครับ แล้วก็เลือกที่ plane นี้ แล้วก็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 วางลงไปนะครับ กด control V นะครับ มันก็จะมาแบบนี้ ทีนี้มันยังไม่ดีเท่าไหร่ ผมก็จะทำการ edit sketch นะครับ แล้วก็เลื่อนจุดศูนย์กลางของมันไปไว้ตรงขอบเนี่ยนะครับ ขอบชิ้นงานตรงพอดีตรงกลาง อ่ะ ก็จะได้ซ้อนกันพอดีเป๊ะเลยนะครับ รูปเดียวกันเลย ก็ทำการ extrude เลยแล้วกันครับ extrude ให้ด้านนี้ขึ้นบนนะครับ สิบ มิลลิเมตร แล้วชิ้นนี้ก็ไปด้านล่างนะครับ สิบ มิลลิเมตร โอเค แล้วก็จะทำการทำรูด้านนี้นะครับ ผมก็จะเลือก cut extrude cut ที่นี่ แล้ว offset entity นะครับ มันจะง่ายมากเลย reverse นะครับ มันจะเข้ามาด้านในปุ๊บ แล้วผมก็ทำการ extrude cut ลงไปนะครับ ห้ามิลลิเมตรนะครับ ลึกลงไป ห้ามิลลิเมตร แบบนี้นะครับ ก็ได้มา จากนั้นก็จะทำการเจาะรูครับ ใช้ Hole Wizard เหมือนเดิม เหมือนที่เคยทำนะครับ คราวนี้ก็จะเลือกเป็น counter bore มาตรฐานดินนะครับ hex socket ดิน เก้าหนึ่งสอง เอ็ม แปด fit แบบ loose นะครับ แบบตามนี้เลยนะครับ end condition แบบเจาะทะลุ to all แล้วก็เลือก position นะครับ ปึ๊บ ยังไม่ตรงเราก็กด อี เอส ซี นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนมันไว้ที่จุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็โอเค เจาะมันลงไปนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ต้องเจาะตรงนี้ด้วยครับ ใช้ Hole Wizard เหมือนเดิม ทีนี้ก็จะเป็นเลือก Hole เลยนะครับ แบบดิน Drill Size Diameter ในนี้กำหนดไว้ว่า แปด นะครับ ตามนี้เลย เพลนนี้นะครับ ผมก็จะเลือก position ลงไป ทีนี้ผมก็จะทำการกำหนดขนาดนิดหน่อยนะครับ โดยที่เขาบอกเอาไว้ว่าอืมก็จะกำหนดขนาดตรงนี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องตรงกลางนะครับ ก็ให้มันห่างจากขอบนี้เป็นระยะ หก มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เลือกแบบ cut through all เลย เจาะทะลุได้สองรูเลยครับ ปั๊บ ก็จะได้นะฮะ ทีนี้มาถึง แล้วก็ผมก็จะทำการเจาะรูด้านนี้ด้วยนะฮะ ใช้ extrude cut เลยนะครับ อืม วงกลม diameter เอ่อ ยี่สิบห้า นะครับ โอเค ทำการ extrude อันนี้ผมก็จะให้มันเป็นเลือกแบบ offset from surface นะครับ โดยเลือก offset ไว้ ห้า มิลลิเมตร แล้วก็จะเลือกตรงนี้นะครับ มันคือมันก็จะสูงขึ้นมาแล้วก็ห่างกันตรงนี้ ห้า มิลลิเมตรนะครับ กดตกลงก็จะได้มาครับ สวยงาม หลังจากนั้นก็จะทำการ fillet มาแล้วนะครับ โดยเลือกฟิล fillet สาม มิลลิเมตรก่อนที่ข้อต่อของมันนะครับ part นี้ ส่วนนี้ ตัวนี้ ด้านนี้นะครับ ตกลง หลังจากนั้นก็ทำการ fillet ด้วยรัศมีหนึ่ง ส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ